J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาบูรณาการนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สำหรับหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะเขาจะเป็นเล่มสีชมพูมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเจอแล้วให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะจะมีเลขสามสิบเอ็ดอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือ สำหรับเลขสามสิบเอ็ดนะคะจะมีสามนำหนึ่งนะคะเลขสามจะอยู่ด้านหน้าเลขหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ อ่าเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าใครอยู่ตำแหน่งใด อ่าในภาพนี้นะคะมีใครอยู่ที่ใดกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ่าสำหรับภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพบ้านนะคะแล้วในบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีคุณพ่อ มีพี่สาวมีน้องชายแล้วก็มีสุนัขของเขานั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าน้องชายของเขาจะอยู่ตำแหน่งไหนของในบ้านคะเด็กๆอ่าเขาจะอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็จะอยู่ข้างบนบ้านนั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่าบ้านของเขานะคะเป็นบ้านสองชั้นนั่นเอง อ่าทีนี้มาดูพี่สาวของเขาสิคะพี่สาวเขาอยู่ตำแหน่งไหนคะเด็กๆอ่าพี่สาวเขาก็จะอยู่ข้างในบ้านเหมือนกันนะคะกำลังจะเปิดประตูออกมานอกบ้านนะคะแต่ว่าพี่สาวเขาอยู่ในบ้านอยู่ชั้นข้างล่างนั่นเองนะคะ มาดูคุณพ่อนะคะกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่ไหนคะเด็กๆอ่าคุณพ่อนะคะกำลังรดน้ำต้นไม้นะคะอยู่ข้างนอกบ้านนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดูสุนัขของเขาวิ่งอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอ่าสุนัขของเขาก็กำลังกำลังวิ่งอยู่หน้าบ้านนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้สำหรับหน้านี้นะคะ ใครอยู่ตำแหน่งใดนะคะ ก็เราก็ได้เรียนรู้กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุนัขนะคะจะอยู่หน้าบ้านนะคะ หรือว่าข้างนอกบ้านนั่นเอง คุณพ่อก็จะอยู่ข้างนอกบ้าน ส่วนพี่สาวกับน้องชายนะคะ จะอยู่ข้างในบ้าน ซึ่งพี่สาวจะอยู่ข้างล่างของบ้านนะคะ ส่วนน้องชายจะอยู่ข้างบนของบ้านนั่นเองอ่าทีนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะมีคำตามรอยปะนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะคำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่าข้างบน ข้างล่าง ข้างใน ข้างนอกนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการเขียนให้เด็กๆเริ่มจากตัวที่อยู่ด้านหน้าทางซ้ายมือตรงนี้นะคะ และการเขียนพยัญชนะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เด็กๆได้เขียนให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบสองนะคะหน้าที่สามสิบสองนะคะจะมีเลขสามสิบสองอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ สำหรับเลขสามสิบสองนะคะจะมีสามนำสองเลขสามจะอยู่ด้านหน้าเลขสองจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าข้างบนข้างล่างอ่ามาดูเจ้าแมวเหมียวนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีภาพที่อยู่ข้างบนด้วยสีแดงและระบายสีภาพที่อยู่ข้างล่างด้วยสีฟ้านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นรูปภาพถ้วยกับรูปภาพจานนะคะซึ่งเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เขาอยู่ข้างบนคะ อ่าถ้วยนะคะเขาอยู่ข้างบนจานเขาจะอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพถ้วยนะคะด้วยสีแดงกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้วยนะคะเขาอยู่ข้างบนนั่นเอง ระบายภาพที่อยู่ข้างบนด้วยสีแดงนะคะ ต่อมานะคะสำหรับรูปภาพจานนะคะเขาอยู่ข้างล่างเราก็จะมาระบายสีรูปภาพจานนะคะด้วยสีฟ้าตามที่เขากำหนดให้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูสำหรับข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะจะเป็นรูปภาพหนังสือแล้วก็ไม้บรรทัดนั่นเองอ่าทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เขาอยู่ข้างบนคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะไม้บรรทัดเขาจะอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพไม้บรรทัดนะคะ ด้วยสีแดงกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อมาเราก็จะมาระบายสีรูปภาพหนังสือด้วยสีฟ้านะคะ เพราะว่าหนังสือนะคะเขาจะอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะสำหรับข้อที่สามนะคะจะเป็นรูปภาพชั้นรองเท้านะคะ แล้วก็จะมีรองเท้าทั้งหมดสองคู่ เอ๊ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ารองเท้าคู่ไหนเขาอยู่ชั้นบนคะ อ่าคู่นี้ใช่ไหมคะจะเป็นรองเท้าผ้าใบเขาจะอยู่ด้านบน ส่วนรองเท้าแตะจะอยู่อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพรองเท้าผ้าใบนะคะ ด้วยสีแดงกันเลยนะคะ เพราะว่ารองเท้าผ้าใบเขาอยู่ข้างบนนั่นเอง อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพรองเท้าแตะด้วยสีฟ้านะคะ เพราะว่ารองเท้าแตะนะคะเขาอยู่ข้างล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่สี่กันต่อเลยสำหรับข้อที่สี่นะคะจะเป็นรูปภาพชั้นเหมือนกันนะคะ จะมีโต๊ะนะคะ เป็นเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นเลยนะคะเด็กๆจะมีกล่องของขวัญอยู่สองกล่อง กล่องหนึ่งนะคะจะวางอยู่ข้างบนโต๊ะญี่ปุ่น ส่วนอีกกล่องนะคะจะวางอยู่ข้างล่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพกล่องของขวัญที่อยู่ข้างบนนะคะ ด้วยสีแดงกันเลยนะคะ ค่ะและต่อมานะคะเราก็จะมาระบายสีรูปภาพกล่องของขวัญที่อยู่ข้างล่างด้วยสีฟ้ากันเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูข้อที่ห้ากันต่อเลยนะคะสำหรับข้อที่ห้านะคะจะเป็นรูปภาพต้นไม้แล้วก็มีนกทั้งหมดสองตัวนะคะอ่านกตัวนี้เขาจะอยู่ข้างบน ส่วนนกอีกตัวจะอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะมาระบายสีนกตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ ด้วยสีแดงกันเลยนะคะ ค่ะและเราจะมาระบายสีนกตัวที่อยู่ข้างล่างด้วยสีฟ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะมาดูข้อที่หกกันต่อเลยสำหรับข้อที่หกจะเป็นชั้นวางของเล่นนั่นเองนะคะ จะมีรูปภาพรถของเล่นแล้วก็ลูกบอลนะคะค่ะซึ่งรูปภาพรถของเล่นเขาจะอยู่ชั้นข้างบน ส่วนรูปภาพลูกบอลนะคะเขาจะอยู่ชั้นข้างล่าง เราก็จะมาระบายสีรูปภาพรถของเล่นนะคะ ด้วยสีแดงกันก่อนนะคะ ค่ะและต่อมาเราก็จะมาระบายสีรูปภาพลูกบอลนะคะด้วยสีฟ้าเพราะว่าลูกบอลเขาอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบสามนั่นเองนะคะหน้าที่สามสิบสามจะมีเลขสามสิบสามอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือสำหรับเลขสามสิบสามนะคะจะมีเลขสามสองตัวนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าข้างในข้างนอกนะคะ มาดูพี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่อยู่ข้างในและขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่อยู่ข้างนอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสังเกตรูปภาพที่อยู่ด้านบนกันก่อนนะคะสำหรับรูปภาพที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะจะเป็นรูปภาพกระเป๋านะคะวางอยู่บนโต๊ะนักเรียนนั่นเองนะคะก็จะมีกาวมีกล่องดินสอแล้วก็มีดินสอแล้วก็มีหนังสือเรียนนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่อยู่ข้างในกันก่อนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรบ้างคะที่เขาอยู่ข้างในคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะจะมีหนังสือเรียนใช่ไหมคะที่เขาอยู่ข้างในกระเป๋าเพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพหนังสือเรียนกันก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ต่อมามีอะไรบ้างคะที่เขาอยู่ข้างนอกคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ่ะก็จะมีกระเป๋านักเรียนใช่ไหมคะที่เขาอยู่ข้างนอกเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพกระเป๋ากันเลยแล้วมีอะไรอีกคะอ่ามีกาวกาวจะอยู่ตรงนี้นะคะกาวเขาก็จะวางอยู่ข้างนอกเราก็จะขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพกาวแบบนี้เลยแล้วก็จะมีรูปภาพกล่องดินสอที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ดินสอที่อยู่ข้างนอกนะคะให้เด็กขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพที่อยู่ข้างนอกตามครูเฟื่องได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพที่อยู่ข้างล่างกันก่อนนะคะสำหรับรูปภาพที่อยู่ข้างล่างจะเป็นรูปภาพสุนัขนะคะอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็จะมีไก่นั่นเองนะคะกับลูกไก่ของเขานะคะ อ่าทีนี้เด็กลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เขาอยู่ข้างในคะ อ่าจะมีรูปภาพสุนัขนะคะที่เขาอยู่ข้างในบ้านของเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพสุนัขกันเลยนะคะเพราะว่าสุนัขเขาอยู่ข้างในบ้านของเขานั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มีอะไรบ้างคะที่เขาอยู่ข้างนอก อ่าจะมีรูปภาพนี่เลยนะคะถาดข้าวของเขานะคะก็คือข้าวของสุนัขนั่นเองจะอยู่ข้างนอกหรือว่าอาหารเม็ดของเขานะคะเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพอาหารเม็ดของสุนัขกันเลยแล้วก็จะมีรูปภาพไก่นะคะมีแม่ไก่กับลูกไก่ของเขานะคะที่อยู่ข้างนอกเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพไก่กันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะอ่าขีดเครื่องหมายถูกตามห้องได้เลยแล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรที่เขาอยู่ข้างนอกอีกไหมคะ อาจะมีรูปภาพบ้านของสุนัขใช่ไหมคะที่อยู่ข้างนอกเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพบ้านสุนัขกันเลยแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะอาจะมีรูปภาพต้นไม้ที่เขาอยู่ข้างนอกนะคะเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพต้นไม้กันเลย อ่าสำหรับหน้านี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จนะคะก็สามารถดูของต้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบสี่นั่นเองนะคะหน้าที่สามสิบสี่จะมีเลขสามสิบสี่อาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือเลยสำหรับเลขสามสิบสี่นะคะจะมีสามนำสี่เลขสามจะอยู่ด้านหน้าเลขสี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าข้างหน้าข้างหลังนะคะ พี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กนะคะเขียนวงกลมล้อมรอบรูปภาพคนตุ๊กตาหรือยานพาหนะที่อยู่ข้างหน้านะคะและขีดเครื่องหมายถูกทับภาพคนตุ๊กตายานพาหนะที่อยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะอ่าเรียกง่ายๆเลยก็ให้เด็กวงกลมรูปภาพนะคะที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพที่อยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ มาดูรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมที่หนึ่งกันเลยจะเป็นรูปภาพรถยนต์นะคะกำลังติดไฟแดงอยู่นั่นเองอ่าทีนี้จะมีรถยนต์สองคันคันสีชมพูกับคันสีเขียวคันไหนที่เขาอยู่ข้างหน้าคะเด็กๆอ่าคันสีชมพูเขาอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพรถยนต์คันที่อยู่ข้างหน้าด้วยวงกลมนั่นเองนะคะและขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพรถยนต์คันสีเขียวเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพนักเรียนนะคะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่นักเรียนทั้งหมดสี่คนกำลังเดินเข้าห้องเรียนนั่นเองอ่าเด็กลองสังเกตดูสิคะว่านักเรียนคนไหนที่เขาเดินเข้าห้องไปแล้วคะ อ่าหรือว่าคนที่เขาอยู่ข้างหน้านั่นเอง ค่ะสำหรับนักเรียนคนที่เขาอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือคนนี้เลย คนที่เขากำลังเดินเข้าห้องเรียนก่อนเพื่อนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาวงกลมล้อมรอบนักเรียนผู้หญิงคนนี้เลยที่เขาอยู่ข้างหน้านะคะ ด้วยวงกลมนะคะค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพเด็กคนที่เขาอยู่ข้างหลังนะคะ เด็กนักเรียนก็คือเด็กนักเรียนผู้ชายคนนี้เลย เขาจะอยู่ข้างหลังสุดเพื่อนเลยนะคะ คนที่เดินเข้าห้องเรียนจะอยู่ข้างหน้าสุดเลย ส่วนเด็กผู้ชายคนที่อยู่ข้างหลังก็คือคนนี้นั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพต่อมากันเลยสำหรับรูปภาพนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพคุณพ่อกับลูกชายของเขานะคะ ที่กำลังนั่งรถจักรยานยนต์นะคะ ไปไหนไม่รู้ค่ะสำหรับคุณพ่อนะคะ เขาจะอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเป็นคนขับรถนะคะ ส่วนลูกนะคะ ลูกชายเขาจะอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์นั่นเอง หรือว่าซ้อนรถจักรยานยนต์นั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพคุณพ่อนะคะ ที่เขาอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพลูกชายของเขานะคะ ซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพ เด็กผู้หญิงนะคะ เขากำลังนั่งเล่นตุ๊กตานะคะ ซึ่งตุ๊กตาของเขานะคะ จะมีรูปภาพตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาเป็ด แล้วก็มีตุ๊กตากระต่ายนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เขาอยู่ข้างหน้าคะ อ่าจะเป็นรูปภาพตุ๊กตาอ่าตัวนี้เลยก็คือตุ๊กตากระต่ายนั่นเองนะคะ เขาอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างหลังของเล่นของเขานะคะ เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้กันเลย ต่อมามาดูรูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพแม่ครัวนะคะกำลังจัดหาให้เด็กนักเรียนนะคะ ที่โรงอาหารนั่นเองอ่าเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอ่ารูปภาพนี้ใครที่อยู่ข้างหน้าคะ ค่ะสำหรับนักเรียนคนที่เขาอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้เลยที่เขากำลังได้ถาดข้าวนะคะ จากแม่ครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาอยู่ข้างหน้าเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบเขานั่นเอง อ่าแล้วก็จะมีเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขาต่อแถวอยู่ข้างหลัง เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพเขาแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพสุดท้ายกันเลยสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพคุณพ่อกับลูกชายของเขานะคะ ที่กำลังไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างลูกชายของเขากับคุณพ่อ ใครที่ปั่นจักรยานแซงหน้าหรือว่าอยู่ข้างหน้าคะ อาจะเป็นรูปภาพลูกชายของเขานะคะ ที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้านั่นเอง เราก็จะมาวงกลมล้อมรอบลูกชายของเขานะคะ ต่อมานะคะสำหรับคุณพ่อเขาจะปั่นจักรยานอยู่ข้างหลัง เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพคุณพ่อของเขานั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ